อ่ำคือเฮ้ยคือคุณไม่มีสติคุณคุณไม่มีการคิด pattern หรือวางแผนก่อนเลยเหรออะไรเงี้ยนางเหมือนหวังดีกับนางเอกนางต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างและตอนนี้ซีรีส์เขากำลังเล่าไป เล่าไปพร้อมๆกับเรื่องในอดีต กราบสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel RmonS จ้า เอาล่ะหลายๆคนน่าจะบอกว่าไปดู Reaction ผ่านทาง Facebook Fanpage เราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่บอกว่าตัดเอาช่วง Recap มาลงไว้อีกรอบหนึ่งนะทุกคนแล้วเราก็จะแปะลิงก์ Reaction ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ดังนั้นคือใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถไปดูใต้ลิงก์นี้ได้ ส่วนใครที่ดูมาแล้ว แล้วก็เข้ามาสร้าง engagement ให้กับช่องต้องขอขอบคุณมาก ต้องขอขอบคุณมาไว้ณที่นี้ด้วยนะทุกคน ก็หลังๆแบบคนไม่ค่อยชอบเข้ามาแล้วอะไรเงี้ย บางบางเรื่องคือนั่ง react อยู่เฮ้ยคนดูสี่ร้อย คนดูร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะทุกคนก็ขอบคุณที่ใครหลายคนที่แบบยังเข้ามา support แล้วก็ยังเข้ามาสนับสนุนกันอยู่นะตรงนี้นะอันนี้คือขอบคุณจากใจจริงๆ เอาล่ะหลังจากที่เราได้ดูไปแล้วนะกับนางโจร อี พี ที่เก้านะสิ่งที่เราได้ก็คือว่าเรื่องราวมันค่อนข้างที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะทุกคนแล้วก็ ช่วงที่ตัดจบพอดีเนี่ยเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าอารมณ์ขึ้นพอดี อันนี้คือก็ต้องพูดตามตรงนะว่าเซิ่งเอ๋อคือยังไงก่อนนะเซิ่งเอ๋อคือมาได้เลยเซิ่งเอ๋อสร้างเรื่องมาหลายเรื่องละนะคะอันนี้คือส่วนตัวนะทุกคนอันนี้คือส่วนตัวเนาะถ้าใครได้ดู react เรามาตั้งแต่แรกก็น่าจะรู้ว่าเราเป็นคนที่ react ยังไงคือถ้ารู้สึกก็คือรู้สึกเลย ซึ่งเรามองว่าตัวละครเซิ่งเอ๋อเป็นตัวละครที่ อืม เข้าใจป่ะเวลาแบบอืมคือเฮ้ยคือคุณไม่มีสติคุณคุณไม่มีการคิด pattern หรือวางแผนก่อนเลยเหรออะไรเงี้ยต่อให้เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแฟนแฟนคลับเซิ่งเอ๋อก็มาด่าฉันอีกว่าเออน้องเขายังตัวน้อยอยู่น้องเขายังอายุน้อยอยู่อะไรเงี้ยคือไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็คือคิดได้แหละมันควรต้องคิดได้ไงถ้าแบบเป็นวรยุทธ์แล้วคือมันจะต้องมีแบบ pattern ในการคิดนิดนึงอันนี้คือพูดถึงตัวละครนะทุกคนอิฟอิฟนะทุกคนพูดถึงตัวละครไม่ใช่นักแสดงนะพูดถึงตัวละครค่ะพูดถึงตัวละครนะคนชอบแบบเอาไปเหมารวมเนาะก็นั่นแหละอย่างที่ฉันบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ไงเซิ่งเอ๋อไม่ได้ เธอสร้างแต่เรื่องตลอดแล้วสิ่งที่เธอทำคือมันไม่ใช่ไง สติควรอยู่กับเนื้อกับตัวก่อน เนี่ยจากที่แบบไม่ต้องสูญเสียใครอะ ล่าสุดแม่เฒ่าสุขิต ยังไง ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะแล้วยังไงต่อพอทุกคนกลับสี่สิบแปดค่ายคนที่โดนด่าคือใครคือนางเอก เซิ่งเอ๋อคือลูกรักของแม่ไง แม่ไม่ด่าไงไม่ด่าเซิ่งเอ๋อไงเพราะว่า เซิ่งเอ๋อเป็นคนแบบว่าโอ้จิตใจอ่อนโยนเหลือเกินอิดโรยแบบพูดอะไรไม่ได้กระทบจิตใจ น้อยใจจะออกไปสู้สู่ยุทธภพคนเดียวในโลกล่าอย่างเงี้ย ไม่ได้เซิ่งเอ๋อนะขอร้อง นิดนึงทุกคนนี่คืออินมากนะคะซึ่งอันนี้คือส่วนตัวนะคะเน้นย้ำอีกครั้งนึงว่าส่วนตัวเรา ลำ ลำตัวละครเซิ่งเอ๋อมากพูดได้แค่นี้รอดูกันต่อไปว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนทัศนคติเราได้หรือเปล่าเหมือนกับเรา <laughs> พอบอกว่าพอพอพอเราลำตัวรองเราก็กลับไปคิดถึงอ่าปรมาจารย์ลัทธิมารเนาะที่เรารู้สึกว่าลำใหญ่อาเฉิงอะแล้วแล้วผลสุดท้ายตอนท้ายปุ๊บเราโดนอาเฉิงตตกเฉยเลยนี่งง <laughs> งงไหมงงนะอันนี้คือลำอันนี้บอกอันนี้บอกเลยว่าลำเซิ่งเอ๋อลำตัวละครเซิ่งเอ๋อมาก บ่ได้ บ่ได้เลยนะฮะนะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเรากับเซิ่งเอ๋อเนาะส่วนตัวละครอื่นๆนะฮะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามีความรู้สึกเฮ้ยฉันเดาถูกทางละก็คือ คุณยายต้วนคุณยายต้วนนางมอบพลังลมปราณปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับให้นางเอกเห็นไหมนางเหมือนหวังดีกับนางเอกนางต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างและตอนนี้ซีรีส์เขากำลังเล่าไป เล่าไปพร้อมๆกับเรื่องในอดีตว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราค่อยๆเล่าไปค่อยๆเล่าไปตอนนี้ฉันคิดว่านางไม่ได้บ้านางกำลังปิดบังบางสิ่งบางอย่างอยู่แต่อีกมุมหนึ่งเฮ้ยนางอาจจะบ้าแต่ จุดที่ทำให้สตินางหลุดอ่ะคือจุดไหนเดี๋ยวทางซีรีส์อ่ะเขาจะย้อนไปถึงจุดนั้น อันนี้คือความซีรีส์จีนจะเป็นแบบนี้นะทุกคนจริงๆแล้วใน อี พี นี้คือแบบไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นักก็มีแค่แบบว่าการสอนวรยุทธ์นางเอกหนึ่งแล้วก็การหนีออกไปของน้องชายพระเอกที่พระเอกก็คือแบบว่าฉลาดทั้งหล่อทั้งฉลาดทั้งแบบ perfect ผิวดีแบบโอ้โหรูปร่างรูปเริงคือดีงามหมดแล้วบทก็คือส่งอีกแล้วคือความฉลาดแล้วความแพรวๆเนี่ยแบบฟูขึ้นมาอย่างนี้เลยดีมาก นะคะอาเซียคือดีมากๆเก่งมากๆทุกคนเห็นไหมแผนของอาเซียคือแยบยลทำให้น้องชายนางออกมาจากเมืองได้อ่า แต่อีฟนิดหนึ่งเรากังวลว่าตัวละครที่เป็นน้องชายเนี่ยอาจจะมีแบบจิตใจอีกด้านหนึ่งที่ เหมือนนางจะมีความเห็นแก่ตัวอยู่เล็กๆหรือนางมีความอยากที่จะแบบครอบครองอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เล็กๆเหมือนกันก็เลยไม่แน่ใจกับตัวละครว่าเฮ้ยเขาจะเป็นคนที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือเขาจะเป็นคนที่แบบว่า พลิก เข้าใจปะเป็นตัวพลิกสถานการณ์ที่แบบเฮ้ยทุกอย่างกำลังจะดีแต่ คนนี้อาจจะมาแบบพลิกหรือว่า บิดเกลียวอะไรสักหนึ่งอย่างที่ทำให้แบบเออคนดูอย่างเรานี่คือคอเคล็ดหรือเปล่าต้องรอดูกันต่อไปนะจ๊ะแต่ใน อี พี นี้ก็คือแบบอืม แอบสงสัยเล็กๆแอบสงสัยแค่เล็กๆเท่านั้นนะทุกคนดังนั้นคือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสกับการสงสัยเรานะเพราะว่า เราเคยสงสัยผิดมาแล้วกับปมแม่กับปมพ่อฉันก็บอกแล้วว่าเฮ้ยแม่กับพ่อเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าผลสุดท้ายปุ๊บ เราเข้าใจผิดนะปมนี้เราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้แต่ณตอนนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกแปลกๆเอางี้ดีกว่ามีความรู้สึกแปลกๆกับน้องบุญธรรมของพระเอกหนึ่งอ่านะฮะแต่คุณยายต้วนน่ะฉันฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านางเป็นคนดี นางเป็นคนดีและใน อี พี นี้นายอำเภอเข้ามาพูดใช่ไหมแล้วนายอำเภอก็มองเข้าไปในห้องถูกปะแล้วนายอำเภอสั่งลูกน้องว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยเหล่าฮูหยินเราเนี่ยนี่คือแบบว่ากินข้าวเยอะขึ้นส่งอาหารให้เยอะขึ้นแล้วนางก็หันมาที่ห้อง อ่า นายอำเภอกับน่ะ ใหญ่ต้วนน่ะน่าจะเป็นคนดีนะน่าจะเป็นคนดีนะต้วนเนี่ยฉันว่าคนดีละแต่นายอำเภอเนี่ยอาจจะเป็นคนดีอ่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะปรบมือ อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นนะฮะซึ่งใน อี พี นี้เราก็ได้เห็นตัวละครเยอะขึ้นนะฮะทุกคนก็ก็โอเคนะแต่ก็มีแค่บางตัวละครที่เรายังบอกเอ้ย ยังแบบจำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอ๋อคนนี้เขาชื่อคนนี้นะคนนี้เขาชื่อคนนี้นะอะไรเงี้ยก็ก็แบบยังคงแบบนิดๆหน่อยๆนะคันว่าจะแบบไปนั่งอ่านชื่อตัวละครทั้งหมดอะ ไม่เข้าหัวอันนี้บอกกันตามตรงว่าเวลาเราอ่านอะไรคือไม่เข้าหัวเพราะว่าหลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จต้องไปตัดคลิปนะทุกคนตัดคลิปเสร็จทำปกทำปกเสร็จต้องนอนไงทุกคนต้องนอนทุกคนต้องมาต้องนอนก่อนนะทุกคนแล้วตื่นมาคืออะไรถ่ายคลิปนะ <laughs> ชีวิตเราจะวนลูปแบบนี้เว้ยนะดังนั้นคือคลิปเราอ่ะจะถ่ายไปออนไปดังนั้นคือเราแทบจะไม่มีเวลาแวะไปอ่านแบบนิดๆหน่อยๆเนี้ยก็ก็ก็จะมีได้อ่านจากแบบว่าแฟนๆมาคอมเมนต์แต่บางทีก็อะไปอ่านโดน spoil มาไงอ่านโดน spoil มานิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะก็แบบพยายามที่จะหลีกเลี่ยง spoil เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าคนดูของของเราส่วนใหญ่จะสนุกกับการที่แบบเห็นเราแบบบางทีเห็นเราเหวอ บางทีเห็นเราร้องไห้บางทีเห็นเราตกใจเงี้ยแฟนๆชอบนะฮะแฟนๆช่องฉันนี่คือแบบว่าแอบโรคจิตเบาๆไง ตอนฉันร้องไห้ข้างในซีรีส์นะโอ้โหคอมเมนต์กันใหญ่เลยสะใจสะใจร้ายนะฮะดังนั้นคืออย่า spoil งด spoil เลยทุกคนดังนั้นคือสิ่งที่ฉันเดาไปใน อี พี เนี้ยถ้าผิดปล่อยมันไปเลยปล่อยมันไปไม่ต้องแบบโอ๊ยไม่ต้องมาแก้ต่างว่าพี่ตัวละครเขาเป็นแบบนี้นะเขาเป็นแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องนี่คือเน้นย้ำก่อนว่าไม่ต้องเพราะว่าอะไรซีรีส์จีนเขาเก่งอยู่แล้วท้ายที่สุดเขาจะทำให้เราเข้าใจโดยปริยายโดยที่เราไม่ต้องอ่านอธิบายเพิ่มเติมดังนั้นตอนนี้ทุกคนไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นว่าตัวละครนี้เป็นแบบนี้นะคะตัวละครนี้เป็นแบบนี้นะคะคนนี้เป็นคนดีนะคะไม่ต้องปล่อยให้ฉันเดาไปแบบนี้ปล่อยให้ฉันแบบว่าฟีลลิ่งแบบส่งทอดไปแบบนี้นะคะแล้ว ให้ทุกคนนั้นรอสะใจแล้วให้ทุกคนนั้นรอดูให้ตอนจบสิ่งที่ฉันคาดเดาสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยมันจะถูกไหมถ้าฉันพูดผิดฉันก็ เก็ตปะอารมณ์นั้นฉันก็จะแบบอ้า ฉันเข้าใจผิดอ่าอารมณ์นั้นนะคะดังนั้นคือขอไว้นิดนึงแล้วกันนะจ๊ะอ่าเอาเป็นว่าใน อี พี นี้พูดไว้แค่นี้พูดไว้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเพราะว่า คนไม่ค่อยดู <laughs> เพราะคนไม่ค่อยดูไทยคลิปแซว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 หยอกหยอกหยอกนะก็อันนี้ก็บอกกันตามตรงนะว่าซีรีส์สนุกขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนก็อยากจะให้ใครหลายๆคนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยไปดูกันนะสามารถเข้าไปดูได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV นั่นเองนะฮะขออนุญาตก่อนจากกันไปนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะดูซีรีส์จีนพากย์ไทยของ WeTV ได้อย่างไรคนที่ไม่เห็นคือไม่เห็นจริงๆนะทุกคนนี่คือฉันโคตรเข้าใจเขาเลยดังนั้นคือมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะทุกคนอ่ะขึ้นหน้าจอตรงนี้จ้ะนะจ๊ะอันดับแรกนะทุกคนให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน WeTV อ่าหลังจากที่เข้ามาในแอปพลิเคชัน WeTV เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเจอหน้าแบบเป็นโปสเตอร์โปรโมทต่างๆก็กดถัดไปได้เลยนะฮะนี่หน้าแรกนะฮะจะเป็นหน้าของ WeTV ทั้งหมดนะก็จะมีซีรีส์มีรายการต่างๆนานาแล้วก็รายการที่เราดูล่าสุดก็จะอยู่ข้างบนหรือรายการใหม่ก็จะอยู่ข้างบนอะไรประมาณนี้นะ pattern ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะมันจะมีคำว่า WeTV ข้างบนเห็นป่ะทุกคนแล้วมันจะมีช่องค้นหาส่วนด้านล่างมันจะมีคำว่าแนะนำอ่าแนะนำคือมันจะเป็นซีรีส์ใหม่อันที่สองมันจะมีคำว่าช่วงช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด นี่คือรายการช่วงทั้งหมดนะทุกคนก็สามารถโหวตเด็กที่ชอบได้ด้วยนั่นเองที่ช่องทางนี้แล้วก็ดูคลิปบางคลิปก็เป็นคลิป วี พี นะทุกคนสามารถเติม วี พี แล้วก็ดูได้ที่มันแบบไม่ได้มี on air ผ่านทาง YouTube หรือผ่านทาง WeTV ปกติแบบนี้นะฮะทุกคนนี่คือรายการช่วงเนาะส่วนอันที่สามนี้เลยทุกคนมันจะมีคำว่าพากย์ไทยอยู่ นี่เลย หน้านี้เลยหน้านี้เลยทุกคนรวมพากย์ไทยไว้ให้หมดแล้วทุกคนสามารถมาดูพากย์ไทยได้ที่หน้านี้เลยไม่จกตานี่คือซีรีส์ที่พากย์ไทยไว้แล้วทั้งหมด ทั้งหมดรวบรวมไว้ตรงนี้แล้ว นี่เลือกได้เลยว่าจะดูเรื่องไหนนะบางเรื่องเขาก็เพิ่งทยอยพากย์ก็จะมีแค่แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ต้องรอตอนต่อไปอะไรประมาณนี้นะแต่เราก็มองว่าทาง WeTV ค่อนข้างพากย์เร็วพอสมควรเนาะก็สามารถไปดูกันได้นะทุกคนนี่คือเราถือว่าบอกแล้วนะฮะกับการดูพากย์ไทยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เข้าง่ายๆนี่คือถือว่าเป็นการอธิบายที่แบบค่อนข้างละเอียดแล้วนะนะคะทุกคนถ้ายังไม่เข้าใจอีกก็อืม เราดูใน React ก็ได้ <laughs> ทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้พูดคุยเท่านี้ละกันนะทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่า reaction ไม่ถูกจริตใครต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย